ลิฟต์จะไปช่วยแล้วเจ้าหญิงโอลิฟป๊อปอายลงลิฟต์จะไปซื้อขนมปัง ปัง ปังกับตัวยิงชุบ อ้าวใครแพ้ใครแพ้ ใครแพ้ครับใครแพ้ ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบเฮ้มันจะโดนไม้เสียบเฮ้เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆอ๋อโอเคนั่งลงป๊อป ป๊อปอายลงลิฟต์จะไปซื้อขนมปัง ปังปังปังแล้วปักกระเป๋ายิงชุบ ชุบชุบ พูดตามนี่
ทดสอบทดสอบ
อยากชนะดีนะ
อยากชนะดีนะ
เธอจงเต้นให้ฉันดูเดี๋ยวนี้
เธอจงเต้นให้ฉันดูเดี๋ยวนี้
เอาใครชนะยืน
ชนะยืนชนะยืนชนะยืน
อ่ะ พี่ต้น ลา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 
ลาลาลา กอไก่เอาไว้ที่แก้มเอาปอปลาเอาไว้ที่ปาก
เต้นได้เลย
เอาต่อเต่าเอาไว้ที่ตา เอามอมาแล้วไว้ที่จมูกลอลิงนะเอาไว้ที่ไหล่ เอาขอไข่เอาไว้ที่แขนความรักเราอยู่ต่างแดนเอาปอแฟนเราไว้ในดวงใจ เอาปอแฟนเราไว้ในดวงใจเอา ลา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  ลาลาลา
พี่ต้นนำไปก่อนนะนำไป
ลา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 
หนึ่ง
ลา ลาลาลา ลาลาลา ลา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 นั่งลง